เจ็บตาเหลืองมาติ๊กติ๊ก เริ่มละ เข้าใจไหม
ลืมเอาถุงมือมาว่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็ เริ่มจากฝนเริ่มตกนะครับ
หืม
ก็ช่วงค่ำคืน เวลาว่างก็มาหาแมงกันนะครับ จิ้งหรีดนะครับ หรือภาษาเหนือเขาเรียกจิ้งหีด นะครับนี่ที่หาได้ หลายตัวแล้วนะครับ นี่ครับเนี่ย เขาขายหลายบาทนะครับถ้าเป็น แมง เขาเรียกแมง มันนะครับแมงมันก็กิโลละ1,000 กว่าบาท 1,500 นะครับ จิ้งหีดก็ตกตัวละเกือบ2 บาทนะครับนี่ ที่หาได้ใส่ขวดนะครับเดี๋ยวเราไป หากันนะครับคืนนี้มันก็เป็น ครูบาดุลนะครับกำลังเดินหาอยู่ จะได้จิ้งหีดสักกี่ตัว คืนนี้ นะครับเดี๋ยวมาดู ต้นฝั่งโน้นก็เป็นไฟ ล่อแมงนะครับของ ผู้หลวงบ้าน กับแม่หลวง หลานแม่หลวงเก็บ แมงกันอยู่นะครับ ส่วนเราก็จะเดินหาตามในทุ่งทุ่งนา ถ้ามี จิ้งหีด หรือจิ้งหรีดออกมาเราก็จะจับ มาทอด ครับนี่ เขาเรียกเป็นขวย ไอ้ หูมันไหนโอ้นี่ครับนี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ปลาเท่านี่เดี๋ยวนี่ครับนี่ครับนี่เห็นตัวนะครับนี่ ครับเดี๋ยว ดูก่อนนะครับว่าจะได้ไม่ได้ตัวนี้โอ้เข้ารูแล้วครับมันเข้ารูนะครับ ชีวิตคน บ้านนะครับกลางค่ำกลางคืนอยู่กับทุ่งกับนา หากินไปเรื่อยนะครับ จิ้งหรีดหรือว่าจิ้งหีดนะครับมันก็จะอยู่ตามซอกดินที่แตกตามท้องนานะครับตามทุ่งนา ที่เป็นดินแตกนะแหงนี้นะครับ มันก็จะแอบอยู่ข้างในนี่ครับ เมื่อฝนตกได้น้ำก็จะออกมานะครับ เดี๋ยวรอ ฝนตกดีนะครับก็จะทำการไถ กบต่อเฟืองนะครับหรือว่าไถ พลิกหน้าดิน จิ้งหีดหรือว่าจิ้งหรีดนี่ครับก็จะออกมา นี่ครับ นะครับนี่จับใส่ ที่ขวด แล้วก็ เอาน้ำใส่ ไม่ให้มัน หนีนะครับ ก็มีหลายแมง มีหลายอย่างนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตกตัวละบาท2 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ครับตอนนี้เราเจอเขียดหนึ่งตัวนะครับ
Mina dua, mina dua.
จะจับได้มันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะพยายาม ค่อยๆเข้าไปหามัน เห็นไหมครับนะครับ นะครับที่เห็น นี่ครับ นั่นครับ โอ้ยโอ้ย ได้แล้วนะครับมัน หลุดมือไป หายไปแล้ว
Oh my god.
ครับอันนี้ก็เจอจิ้งหีดหรือจิ้งหรีดนะครับหนึ่งตัว นี่ครับ นี่ครับ มัวถ่ายอยู่จะได้กินไหมนี่ โอเคครับจับมันก่อนนะครับ บับ โอเค ได้แล้วครับ โอ้ย หนี หนีครับ นี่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 ได้แล้ว ได้แล้วครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับเอาได้แล้วครับ
Mina dua, mina dua.
เดี๋ยวไปใส่ขวด ครับนี่ครูบาบอกเจออีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้เนี่ยไข่นะครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับเจอแล้วครับ เริ่มมาเรื่อยๆ ครับดูทีมงานตะคุบนะครับจัดไป อย่าให้เสีย เอาละครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตะคุบโดนหนามครับหนาม โอ้นี่ครับ นี่ครับจิ้งฮีด ได้แล้วครับ ตะคุบต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งมันจะโดนขี้หมาหรือโดนอะไรเนาะขี้งัวบ้างอะไรก็เราก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับจะเป็น สุดยอด นี่ครับ เขาขายกันตัวหนึ่ง ตัวละบาท2 บาทนะครับขายเป็นกิโล นี่ครับ ครับนี่ ระหว่างที่หาจิ้งหรีดหรือหาจิ้งกุ่งนะครับนี่เราก็ได้เจอเขียด นี่เรียกว่าข้างไหนเขาเรียกเขียดขาเหลือง นะครับนั่น ในขวดดูดินนะครับนะ นี่ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารนะครับ นี่เราเจอเขียดเขาเรียกเขียดขาเหลือง กิโลหนึ่ง กิโลหลายตังค์นะครับนี่เขาขายกัน หากินยากนะครับมันจะเป็นเขียดตัวน้อย แต่รสชาติมันเขาเรียกว่าลำขนาดสุดยอด นะครับถ้า บ้านผมเขาเรียกว่า สุดยอด สุดยอดหัวถีว่าแบบนั้นนะครับ นี่เขียดขาเหลือง กิโลเป็น200-300นะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ขวดก่อนเดี๋ยวมันหนี เขียดขาเหลืองเขียดโม่เขียดขาคำ มันก็แล้วแต่เขาเรียกกันตามภาษาท้องถิ่นของเขานะครับ
หืม
นี่ครับ ก็ได้เยอะพอสมควร ทั้งแมงทั้งเขียดใส่ปนรวมกันไปนี้ครับ ชีวิตคนบ้านๆหากินตามทุ่งตามนา ครับคืนนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว รอดู ตอน ที่เอาไปทอดนะครับเอาไปคั่วนะครับว่ารสชาติแล้วก็หน้าตามจะเป็นแบบไหนนะครับ เราดูตอนเช้านะครับแล้วเจอกันตอนเช้า นี่ครับ หลังจากที่เรา จับมาเมื่อคืนนะครับ ก็จะเอามาลวก น้ำร้อนนะครับ ให้สุกแล้วก็เอาใส่ถุง ซีลไว้แช่ตู้เย็น ครับ
Mina dua, mina dua.
กินได้หลายวัน นะครับ ส่วนนี้ก็ที่ เอามาทอดนะครับทอดสุกแล้วกินกับข้าว นะครับ นี่เป็นจิ้งหรีด ที่หามาได้เมื่อคืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ